เมย่าไม่เกี่ยวเลยนะคะ เมย่าแค่ทำตามคำสั่งของนนท์น่ะ แล้วก็ตอนเนี้ยเมย่าสำนึกผิดแล้วอะค่ะนะคะ ยังไงให้โอกาสเมย่าด้วยนะคะ
ไม่ยากเลยครูคนแบบนี้อะ กลับไปกลับมา
รออีกไม่นานนะครับ
พัง พังหมดแล้ว ทั้งหมดมันเพราะคุณคนเดียวเลยบีมันเป็นเพราะคุณอะ
มีแค่ทำตามคำสั่งคุณนนท์ก็ ไม่คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่ขนาดนี้ ไหนตอนแรกคุณบอกว่า มันแค่งานง่ายๆจะไม่มีปัญหาไงคะ
ในเมื่อผู้ร้ายยอมรับผิดแบบนี้ เสียงที่ฉันอัดไว้ก็คงจะได้เอาไปใช้ในศาล รับรองว่าไม่รอด พอดีว่าเบลอัดเสียงไว้ทั้งหมดแล้วค่ะ
นนท์พี่พยายามแล้วนะ บางที นี่อาจจะเป็นวิธีสอนนนท์ที่ดีที่สุด
คุณเวย์คะไปกันค่ะ